ในข้อ 12 นะครับเด็กๆครับของเนี่ยมันคืออะไรนะ คูณ ของคือคูณนะครับ เป็นกี่เท่าของคือการหารครับ อย่างเช่นเราถามว่า 10 เป็นกี่เท่าของ 2เนี่ยลองนึกง่ายๆแบบเนี้ยเด็กๆจะแก้หาคำตอบยังไงอะ10มีค่าเป็นกี่เท่าของ2เด็กๆก็ต้องใช้10ตั้งแล้วก็เอา2หารใช่ไหม คำว่าเป็นกี่เท่าของก็คือเครื่องหมายหารครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้คือเครื่องหมายหาร ตรงนี้ทั้งหมดอยู่หน้าเครื่องหมายหาร มันจึงเป็นพวกตัวตั้งครับกลุ่มตัวตั้ง เราก็เลยสร้างวงเล็บมาวงเล็บหนึ่งมาเก็บกลุ่มตัวตั้ง นี่ตรงนี้คือพวกตัวตั้ง แล้วก็อันนี้อยู่หลัง คำว่าเป็นกี่เท่าของคืออยู่หลังคำว่าหาร ตรงนี้ทั้งหมดจึงเป็นตัวหารนะครับ ก็สร้างวงเล็บมาอันหนึ่งมาเก็บตรงนี้ไว้ ตรงนี้ทั้งหมดคือตัวหารครับ ก็แยกกันทำวงเล็บแต่ละวงเล็บก็แยกกันไปนะวงเล็บตัวตั้งก่อนนะ การหารจำนวนคละมันไม่สะดวกอยู่แล้วต้องทำเป็นเศษเกิน2 50บวก4เป็น14เป็น14ส่วน5หารด้วย1เศษ1ส่วน4ก็คือ5ส่วน4เป็นกี่เท่าของก็คือเครื่องหมายหารนะครับ วงเล็บนี้เนาะ4ส่วน15หารด้วย7ส่วน4ก็คือคูณด้วย4ส่วน7ของก็เปลี่ยนเป็นคูณ ด้วย7ส่วน3นะ คำว่าของก็เปลี่ยนเป็นคูณนะครับ มีอะไรงงๆเปล่าครับ ไม่มีนะงั้นไปต่อเลยนะ วงเล็บแรกครับ14ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน คูณด้วย4ส่วน5วงเล็บหลังก็เตรียมการตัดทอน ตัดทอนเลยเนาะ วงเล็บนี้มีอะไรตัดกันได้บ้างปะ ไม่มีเลย14คูณ4เป็น56 5 5เป็น25นะ หารด้วย วงเล็บหลังนะครับ7ตัด7ไป4 4 16 15 3 45เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน56กับ16แม่เลยตัดได้8 8 7 8 2 25กับ45มันก็ชัดเนาะว่าแม่5 5 5 5 9เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น7คูณ9ข้างล่างก็5คูณ2 63ส่วน10ก็เลยได้6เศษ3ส่วน10 6เศษ3ส่วน10เท่านะครับ